สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ร้านกลึงช่างบอยก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มี rack นะครับ rack พวงมาลัยไฟฟ้ารถ Alphard นะครับ Alphard กับ Estima นี่จะเหมือนกันเลยนะครับ แต่วันนี้มีชุดคอมาด้วยนะครับชุดคอพวงมาลัย รถ Alphard หรือ Estima จะเหมือนกันนะครับ ก็เวลาเราเขย่าพวงมาลัยแล้วจะมีเสียงกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกัก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ดังเกิดจากอะไรนะครับผม อันนี้ถอดชุดคอมาแล้วนะครับแต่ก็ยังขาดอยู่ ยอยนะครับแกนยอยวันนี้ไม่มีมานะครับ เพราะว่าลูกค้าได้เปลี่ยนอันใหม่นะครับก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับผม ส่วนตัวนี้ยังใช้ของเดิมแต่ว่าเปลี่ยนอะไรด้านใน มีอะไรบ้างที่ทำให้เราเสียงดังนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เริ่มต้นจากคอนะครับ Alphard Estima จะเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นชุดมอเตอร์ผ่อนแรงนะครับ ก็ จะมียอยนะครับระหว่างมอเตอร์กับแกนเฟืองจะมียอยตัวนี้นะครับ เมื่อยางเขียวๆนี่ขาดนะครับผมจะเป็นแบบนี้ บางอันก็ขาดหมดเลย เวลามอเตอร์ทำงานหรือเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็จะดังกึกกักกึกกักกึกกัก อยู่ตรงที่ แป้นเบรกนะครับจะอยู่ประมาณนั้นนะครับช่วงนั้นนะครับก็จะดังกึกกักกึกกัก เราก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับผม อันนี้ให้เอาให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ครับผม ครับหลังจาก ยอยมอเตอร์กับเฟืองนะครับเมื่อกี้เราดูไปแล้วคราวนี้เรามาดูอันดับที่2ก็คือนี่นะฮะตัวปรับลูกปืน ซึ่งอยู่ด้านนี้นะครับของเดิมจะไม่มีตัวนี้นะครับอันนี้คือ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมอาจจะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นตัวปรับ เวลาเราใช้งานไปนานๆนี่ฮะลูกปืนตัวนี้มันจะขยับได้ฮะมันก็เกิดเสียงดังเหมือนกัน พอเราเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วตัวนี้ไม่ได้ทำนะฮะ มันก็จะดังกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักเหมือนกันนะครับผม ก็เลยก็ต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับผมตัวนี้จะเป็นสกรู ปรับลงไปนะครับแล้วก็มีสกรูล็อกอีกตัวหนึ่งส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นแกนสปริงนะครับสามารถยืดหยุ่นได้นะครับผม พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มอเตอร์ก็จะเบาเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่มีอาการหน่วงหรือหนักนะครับเพราะว่าชุดนี้จะเป็นสปริงดัน จะคอยดันเหมือนเราทำงานเป็นอัตโนมัตินะฮะ จะไม่มีเสียงกึกกักกึกกักแต่สามารถทำให้กระชับยืดหยุ่นได้นะครับผม ตัวนี้ก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า เปลี่ยนเป็นแกนสปริงนะครับผม ถ้าเราขันน็อตเร่งเฉยๆเนี่ย เวลาเราปรับระยะเนี่ยฮะจะค่อนข้างยากนะครับผมบางทีพวงมาลัยก็อาจจะฝืด นะอาจจะฝืดหมุน ไม่คล่องนะครับผม ก็เลยต้องเป็นแกนสปริงสามารถยืดหยุ่นได้ จะไม่มีเสียงดังนะครับผมอันนี้เป็น อันดับที่2นะครับผม อันดับที่3ก็คือจะเป็นแกนยอยตัวนี้นะครับวันนี้ไม่มีตัวอย่างนะครับผมแกนยอยที่จะต่อมา ต่อยาวออกมานะครับจะมีกากบาท2ตัวนะครับ เพื่อที่จะเข้าแหลกตัวนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้นะฮะ จะต่อลงมาแหลก ไอ้เจ้ากากบาทตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าเสียมากนะครับก็เปลี่ยนก็มีนะครับผม หรือถ้าไม่เปลี่ยนเราก็ซ่อมโดยการเปลี่ยน กากบาท2ตัว ได้เหมือนกันนะครับผมเป็นกากบาทแท้ แล้วก็ใช้งานเหมือนเดิมได้นะครับ อันนี้คือชุดคอพวงมาลัยนะครับผม มีซ่อม3รายการนะครับที่มีอาการเสียงดัง แต่สุดท้ายนะครับก็คือแหลกตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแหลกแท้นะครับผม แหลกแท้ติดรถเลย Estima กับ Alphard จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นแหลกแท้เลยนะครับ มี number มีหมายเลขนะครับผม อันนี้ผมได้ถอดล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือแกนเฟืองด้านในนะครับก็ยังดีอยู่นะครับผมอาจจะมีรอยสึกด้านนี้ ก็คือเนื่องจากมีเสียงดังแล้วลูกค้าก็ยังขับอยู่นะฮะ ขับอยู่จนดังมากๆเขาเนี่ย ไม่ไหวครับเลยต้องมาซ่อมแต่ผมแนะนำว่าถ้ามีอาการเสียงดัง น้อยๆนะครับให้รีบมาซ่อมนะครับจะอยู่ได้เราอีกจะอยู่กับเราได้อีกเป็นแสนโลนะครับผม หรือว่ารถมีอาการ วิ่งแล้ว เสียงดัง ตกหลุมเสียงดังเนี่ยรีบมาซ่อมเลยนะครับ เราก็จะได้แหลกที่มีคุณภาพดีกลับไปนะครับผม หรือว่า ดูเลขไมล์ก็ได้ครับถ้าขึ้นแสนโลขึ้นไปนะครับ เราก็มาซ่อมได้เลยนะครับก็จะอยู่กับเราได้อีกเป็นแสนโลนะครับผม แหลก ตัวนี้เป็นแหลก Estima กับ Alphard ที่จะเหมือนกันนะครับผม คราวนี้เรามาดู ที่ตัวแกนนะครับ อันนี้เป็นตัวแกนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ายังมีสภาพดีอยู่นะครับ น้ำไม่เข้าไม่มีปัญหานะครับผม แต่มีปัญหา ตรงรอยสึกเนี้ยจะเห็นเงาๆนะครับเพื่อน จะเป็นรอยสึกลึกลงไปเลย 1 2 3 ทั้งสองด้านเลยนะครับเห็นไหม1 2 3 ตรงนี้เราก็จะใช้วิธีเชื่อมซ่อมนะครับ โดยใช้ลวดเชื่อม จากเยอรมนีนะครับ เชื่อมแล้วไม่ร่อนฮะจะแข็งแรงลื่นเหมือนเดิมนะครับผม พอเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะ กัดเฟืองขึ้นมานะเฉพาะด้านนี้ ให้ได้ระยะพิษตามเดิมนะครับ เราก็จะได้สเปคเดิมกลับมานะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยพอเราไปประกอบ ปรับตั้งเรียบร้อยแล้วก็จะได้สเปคเดิมกลับมานะครับผม แนะนำให้เพื่อนๆซ่อมจะดีกว่านะครับผมเพราะว่า อะไรที่เราจะต้องเปลี่ยนมีเยอะนะครับ เช่น บูชปีกนกยางแท่นเครื่อง ลูกหมากกันโคลง อะไรหลายตัวเลยนะครับ จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ที่ซ่อม นะครับ ก็มี ซ่อมเชื่อมฟันนะครับผม ส่วนตัวนี้ ลูกปืนมีเสียงดังนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็อาจจะเชื่อมด้วยนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับแต่งฟันใหม่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ยังซ่อมได้นะครับผมรับประกัน1 ปีนะครับผม ถ้าเป็นแหลกแท้แบบนี้นะครับ ส่วนลูกปืนด้านในนะครับ ยังไม่เสียนะครับเพื่อนๆ เนี่ยสามารถเทสได้นะครับ โอเคนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนบูทท้ายแหลกก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนเพราะว่าหลวมแล้ว หลวมแล้วนะครับ อันนี้ วิ่งเกือบ 200,000 แล้วนะครับผม ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวเรื่องแหลก Estima Alphard รวมทั้งคอพวงมาลัยด้วยนะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแหลกมีอาการเสียงดังนะครับ รีบมาซ่อมเลยนะครับผม อย่าปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อาจจะซ่อมไม่ได้นะครับ เราอาจจะต้องเสียเงิน 20,000 กว่าบาทเพื่อซื้อแหลกใหม่นะครับผม ถ้าซ่อมเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราอีกนานนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็วันนี้มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะซ่อมแหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ติดต่อสอบถามได้หรือนำรถมาเช็คได้เลยนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ สวัสดีครับ